สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ จะมาตอบคำถามที่หลาย ๆ คนสอบถามมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของจักรยานยนต์ ว่าขับเป็นแล้วทำไมต้องเรียนถึง 10 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาตเชิญครูสุเมธนะคะ ครูจักรยานยนต์ค่ะ
นะครับ ในเรื่องของจักรยานยนต์ ทุกวันนี้หลายคนที่ใช้รถกันบนถนนนะครับ ที่มาเรียนกันทำไมต้องมาเรียน เพราะว่าหนึ่งนะครับ บางคนอาจใช้ตามที่ตัวเอง รู้สึกเรียนมาได้ขี่กับคนนู้นคนนี้สอนมา ทีนี้พอเรามาดูในคอร์สของการเรียนที่ถูกต้องนะครับ เราจะมาดูกันว่าใน 10 ชั่วโมงนี้เราจะปรับอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ควบคุมรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านั่งการใช้เบรกต่างๆ พื้นฐานการขับรถทั่วไปเลยนะครับ มาเรียนรู้แล้วก็ทำความรู้จักกับแบบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของท่าสอบ นะเราก็จะมีการซ้อมท่าสอบเตรียมไว้นะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆที่ซ้อมมาอยู่ตอนนี้ นะ ให้เราได้ซ้อมเตรียมตัวก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการสอบ ในวันที่เราทำการทดสอบนะครับ เพื่อขอรับใบอนุญาตขับขี่ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของข้อสอบทฤษฎีครูก็จะมีเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ ให้พวกเราได้ทำความรู้จักได้ซ้อมได้ดูกันเพิ่มเติมไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 วัน 10 ชั่วโมงนะครับรับประกันได้คุ้มแน่นอนครับ เลี้ยงมาเรื่อยๆนั่นแหละเลี้ยงคันเร่งไว้เลี้ยงคันเร่งไว้เลี้ยงคันเร่งไว้ เลี้ยงคันเร่งไว้ อย่าให้รถหมดแรงพยายามเลี้ยงไว้ก่อน
ขอขอบคุณนะคะสำหรับครูสุเมธที่มาไขข้อข้องใจในวันนี้นะคะว่า 10 ชั่วโมงเราทำอะไรกันบ้างใน 1 วันนะคะ ขับเป็นแล้วรับรองว่าไม่เบื่ออย่างแน่นอนค่ะ เพราะจะได้เทคนิคดีๆกลับไปขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ